สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ dewalt DCF 850 นะครับ รอบจะมีอยู่ 3 เบอร์นะครับ จะมี 1,000 2,800 3,250 นะครับ แล้วก็ควบคุมด้วยการกดไกตรงนี้นะครับ เป็น ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ข้างหน้าจะมีไฟอยู่ 3 ดวงนะครับ แบบนี้เลยนะ ตรงวัสดุด้านหน้านี้เป็นยางแบบนิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆ ตรงนี้สีดำนิ่มๆ ตรงนี้จะเป็นแข็งๆอ๋อเป็นยางนิ่มๆ ตรงนี้ตรงเพจ brushless มอเตอร์นะครับ เป็น brushless มอเตอร์ตัวสั้นมาก ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวนี้สั้นมากๆเลยนะครับ น่าใช้มาก แล้วก็เป็น 20 โวลต์นะ หรือ 18 โวลต์ในรุ่นอื่นนะครับ ประมาณนั้นแหละ 20 18 ข้างบนก็จะมีแบบ อะไรบอกเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ ตัวสั้นกระทัดรัด ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปหนีบนะ คลิปหนีบ นี้ก็เป็นยาง เป็นคลิปหนีบ แบตตัวนี้ผมประกอบเอง ประกอบเอาเองนะครับ ไม่ใช่แบบ แบตซื้อของยี่ห้อเขานะครับ เป็นแบตประกอบเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบแผ่น magnet นะครับ ก็คือ แปะ นะครับ ได้เลย ไม่ต้องไปเสียบอะไรมาก แปะลงไปเฉยๆนะครับ ค่อนข้างสะดวก นะครับ การใส่ดอกก็จะเหมือนยี่ห้อทั่วไปนะครับ ดึงปลดออกนะครับ เราจะใส่ก็จิ้ม จุ่มลงไปได้เลย นะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ก็จะไม่หลุดนะครับ เบอร์ก็จะมีอยู่ 3 เบอร์ 1 2 3 นะครับ 1 2 3 เลย นะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ขันออกขันเข้าตรงนี้ นะครับ นี่ผมมาให้ดูไอ้เรื่องรีวิวการใช้งานผมว่าคนรีวิวเยอะแล้วนะครับ แต่ผมจะมาถ่ายแบบให้เพื่อนๆดูแบบรูปร่างหน้าตานะ ว่าเฮ้ยอย่างนี้นะสวยนะ ชอบก็จัดไปเลยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง นะครับ ให้ฟังเสียงนี่เบอร์ 1นะเบอร์ 1นี่ได้ระดับ เสียงของเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เบอร์ 2โอ้ค่อนข้างแรง แรงมากนะครับ ถ้าเจาะนี่ก็ฟินเลยนะครับ หัวก็ค่อนข้างแบบ สายนิดหน่อย เพราะมันหมุนเร็วนะ เร่งได้ นะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยครับ นะใครชอบสีเหลืองนะครับหนีไม่พ้นพวกนี้อยู่แล้วเพราะตัวแม่งโคตรสั้นเลยเนี่ยเข้าที่แคบได้ดีนะ น่าใช้ นะ ถ้าเทียบกับมิวบางคนอาจจะอยากเทียบนะผมเทียบให้ดูก็ได้ เทียบกับมิว อึ๊บ นี่มิว นะครับมิวยังยาวกว่านะ นี่สั้นกว่าเยอะ นะ เสียงก็จะแบบนี้เสียงไม่เหมือนกันนะอันนี้ต้อง แล้วแต่ชอบ เสียงไม่เหมือนกันนะ รวมๆแล้วก็อันนี้จริงๆแล้วแต่ชอบนะครับใครชอบสีไหนนะครับก็เล่นสีนั้นไปเลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ ไอ 4 King ก็น่าเล่นทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Makita Bosch Milwaukee Dewalt นะครับผม ให้สีแบรนด์นี้คือแบรนด์แบบ สำหรับคนอยากสุดนะครับถ้า งบประมาณไม่ถึงก็ลดหลั่งลงไปครับเพราะว่าบางแบรนด์ก็แบตเตอรี่ค่อนข้างแพงนะครับอย่างผม อาจจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งเป็นหลักผมอาจจะซื้อแบตแท้ยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่อันนี้ผมก็ อยากได้เครื่องมันด้วยนะก็เลยประกอบแบตขึ้นมาเองเพราะเราก็พอจะมีความรู้นะครับเราก็ทำเองได้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ brushless มอเตอร์ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับสวัสดีครับ